วิธียกก้านปัดน้ำฝนใน Honda Civic ใหม่นะครับปกติแล้วมันจะสามารถยกได้เลย แต่ว่าตัวใหม่นี้นะครับ ถ้าเรายกมันจะติดฝากระโปรงครับ วิธีการนะครับ ก็คือเรากดสวิตช์ on สองครั้งนะครับ หรือจะสตาร์ทรถเลยก็ได้นะครับ กดสวิตช์ on สองครั้งนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อปิดนะครับ แล้วก็ไปยกตรงก้านปัดน้ำฝนค้างไว้ประมาณสามวินาทีครับ นะครับก้านปัดน้ำฝนก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็จะสามารถยกก้านปัดน้ำฝนได้ นะครับ วิธีการเอาลงนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ on นะครับ หรือว่าเราสตาร์ทรถเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วยกก้านปัดน้ำฝนอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ ก้านก็จะลงปกติครับผม